รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชน อย่าหาทำ
ธุรกิจค้าบริการทางเพศสร้างเม็ดเงินมหาศาล แต่ในหลายประเทศโสเภณีไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเงินที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของพวกเธอ
แฮนแตก
ปราศจากกฎหมายควบคุม ทั้งยังถูกตราหน้าจากอคติในสังคม เหล่านี้เปิดช่องให้ผู้ค้าบริการทางเพศถูกเอาเปรียบ
เรียกแล้วเราก็ซี่กันนะคะ นี่ เราจะไปไหนกันนะ แดงฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
Она снимает ее, смотри.
แฮนแตกแฮนแตกแฮนแตก แฮนแตก ซี่เรียกแล้วเราก็ซี่กันนะคะ นี่เราจะไปไหนกันนะ เราออกมาจากโดนซี่นะคะ ทั้งที่อายก็หัวเลิกกันมาตั้งนนเฮาอยู่คนละส่วนของโลกมาตั้งนาน แต่ชีวิตของอายในทุกวัน มันยังหวังสิได้อมคอย ในความคันหีก็มีแต่เจ้าผู้เดียว เจ้าใครก็เจ้าเป็นกะลี ไม่ใช่อันนั้นเลี้ยวเบิ่งกูเฮ็ดหยังบุนี่อีหีตีอีนอแตกอีนอแตก อ้าวอ้าว และเราก็กลับบ้านนะคะ
ใจก็ฟังไม่ถูกใจก็ลบทิ้งไป อย่าด่า เขาไม่ได้เกิดมาให้ด่ากันนะคะเขาได้แต่ชื่นชมและอยากดู อยากเอาเป็นตัวอย่างอยากเป็นกำลังใจ คนที่เขามีอะไรดีๆเขาไม่ด่าใครหรอกค่ะเขามีแต่สรรเสริญเยินยอกัน คุณพูดถึงใครดีๆ พี่น้องคุณครอบครัวคุณก็ได้ดี เพราะฉะนั้นอย่าโดนสดเที่ยวด่า